มีไหมเมลี อันดูที่เป๊ปซี่ สวัสดีจากอิงแลนด์พี่น้องค่ะ น้องเมลี่พอดีมาจอดรถส่งพ่อ ไหนเมลี่มาดูสิลูก สี่เล่ม เดี๋ยวทรายก็จะเอามาบริจาคตรงนี้แหละ ของเมลี่เยอะอยู่ เขามีตู้ให้บริจาคหนังสือแล้วเราก็มาดูได้ด้วย เราชอบตัวไหนเราก็เอาไปอ่านแล้วก็เอามาบริจาคนะจ๊ะพี่น้องคะ เป็นตู้ เขาเรียกว่าตู้ telephone โทรศัพท์อันเก่าส่วนใหญ่เลย เขาจะใช้ประโยชน์แบบนี้นะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง ทรายมาส่งพ่อไม้มาเอ็กซเรย์นะ ก็เลยรออยู่ข้างนอกพี่น้องค่ะ แต่พาบัดนี้พอดีเห็นตู้นั่นแหละ ตู้หนังสือก็เลยพาน้องเมลีไปเลือกเอา ทรายก็เลยมีโอกาสได้เดินแถวนี้ ทรายจะถ่ายให้ดู แถวนี้เนี่ยเป็นบ้านอันนั้นเด้พี่น้อง เป็นบ้านคนรวย บ้านคนรวยของฮาโรเกต เศรษฐีฮาโรเกตพี่น้องจ๋า เนาะ นั่นล่ะ เดี๋ยวทรายสิถ่ายให้เบิ่ง แถวนี้นะ พวกทรายอยู่ฝั่งทางนู้นเนาะ แถวนี้นะ มีแต่บ้านแบบหลังงามๆ แถวนี้จ้ะ เป็นร้านเด้พี่น้องคะ ร้านนี่คือร้านปอนเห็นไหม ฮาโรเกตก็แฮงเป็นเมืองที่แบบเขาเอิ้นเมืองแบบไฮโซเนี่ยนะพี่น้อง พวก property พวกสินทรัพย์ พวกอิหยังแบบมันจะแพงอะนะพี่น้องคะ จะแพงกว่าหลายๆเมืองอยู่นะนะ อะไรจ้ะ มีโอกาสก็เลยได้มาแถวนี้ก็เลยถ่ายให้ดูพี่น้อง เบิ่งบ้านเขาเจ้างามงาม เบิ่งบ้านเพิ่นสวยดี แถวนี้นะจ้ะ ย่านคนรวยแบบว่าบ้านเศรษฐีนะเขาเอิ้น ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ก็คือจะต้นเดือนพฤศจิกายนนะพี่น้องคะ มันก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีดี คุณสามีเพิ่นมาเอ็กซเรย์นะคะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเป็นแบบอย่างก็ขากรรไกร เหมือนมันปวดแล้วมันเคี้ยวแบบว่าไม่สะดวกกันไหมพี่น้องเนาะ เขาก็ส่งมาเอ็กซเรย์ แต่ก็เลยมากับเพิ่น แต่ว่ารออยู่ข้างนอกโรงพยาบาลก็เลยได้โอกาสถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเลยจ้ะทุกคนค่ะ ตอนแรกอากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้ลมแล้ว บัดนี้ลม โอ้ย ลม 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 น้องเมลี่เพิ่นหนาว เพิ่นเอาเสื้อทรายไปใส่ เห็นบ่ พ่อไม้โทรมาแล้วว่าเสร็จแล้ว รอตอนนี้ประมาณ 30 นาที ตั้งแต่ส่งเพิ่นน่ะนะจ๊ะ ตั้งแต่ส่งเพิ่น เห็นบ่จ้ะ บ้านแถวนี้ มันก็ไม่ได้หลังใหญ่มาก แต่ว่าก็ถือว่าหลังใหญ่นะคะ ก็คือแพง แถบนี้แพงมากๆ พี่น้อง แพงมาก ไม่ใช่แพงธรรมดา เหมือนที่ทรายว่าเนี่ยแหละจ้ะ เนาะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ จ้ะ ไม่มีอะไร ทรายบ่มีวิดีโอหยังอะนะจ้ะ คือเราไปไหนมีโอกาสได้ถ่าย แต่ก็จะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ น้องเมลีวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> รถจอดอยู่นู่นจ้ะ พอดีทรายเห็นไอ้ตู้โทรศัพท์ล่ะ ก็เลยพาเมลีออกไปดูอันนั้นจ้ะ ออกไปดูหนังสือ ก็เลยว่า โอ๊ย ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูก่อน ไม่ค่อยได้เข้ามาแถวนี้เลยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่ บ้านเขาเจ้าก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะสวยนะพี่น้องค่ะ ถือว่าสวย ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าเมืองแบบนี้นะจ๊ะ แถบนี้เขาเรียกแถบคนมีเงินนะพี่น้อง แล้วแถวอีกแถวหนึ่งก็จะแถวทางเส้นถนนไปทางลีดนะ ทางนู้นนะ ลีดโรดนะเขาเอิ้น แถวนั้นก็แพงพี่น้องค่ะ บ้านเพิ่น บ้านเขาเจ้าประมาณนี้เนาะ ถ่ายให้ดูทุกคน ไปไปไป บ้านนี้ ให้พ่อไม้โทรมาแล้ว เขาก็จะรออยู่ตรงที่เราไปรับนะจ๊ะ ตรงที่รับคนไข้นะพี่น้องค่ะ ไปแล้วเจอกัน เอ็กซเรย์เฉยๆ ผลเอ็กซเรย์ก็คงจะส่งไปให้หมอประจำตัวของเราเนี่ยนะพี่น้องค่ะ ที่อังกฤษจะเป็นจังซี่ อันนี้คือเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่เขาส่งเรามาเอ็กซเรย์ แล้วทีนี้ผลเอ็กซเรย์ไปหาหมอ ถ้าผิดปกติหมอเขาก็จะโทรไปบอกเรา หรือเป็นยังไงเขาก็จะโทรบอกเรานะจ๊ะ นะพี่น้อง เมลีนั่งข้างหลังจ้ะ เพราะว่าเพิ่นให้พ่อเพิ่นนั่งข้างหน้า เราไปเส้นไหนดีเมลี เส้นนี้โอเคไหม ลอง ทรายไม่เคยมาสักที หมายถึงว่ามาอยู่แต่ก่อน แต่มันไม่ได้เขียนว่า dead end นะ แต่ก่อนตอนอยู่ที่ฮาโรเกตนะมาอยู่ อันนี้คือสุ่มๆ ทางกลับนะนี่ค่ะ ทางกลับ ก็เลยสุ่มๆ ดู ใช่อยู่หรอก แต่ดูสิพี่น้อง รถจอดสองแถวนี่ โอ้โห ขับรถยากมากนะ แต่ต้องรีบ แบบว่ากลัวรถมา มันจะหาที่เข้าซิกแซกยากเนาะพี่น้องค่ะ ขับรถอังกฤษนี่เป็นแบบนี้ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนเขามันน้อย <laughs> มันน้อย มันแคบกว่าบ้านเฮา พื้นที่เขาหน่อย พื้นที่นี่เขาเป็นเกาะอังกฤษเนาะ มันก็เลยเป็นทำถนนแคบ แคบกว่าบ้านเฮาหลาย เดาเอานะนี่ คิดว่าฝั่งนี้ ใช่อยู่เนาะเมลีเนาะ เมลีจำทางได้ไหมลูก
No.
คิดว่าน่าจะใช่ เอาคันนั้นให้แม่ไปก่อนไหมเนี่ย เห็นไหมมีรถจอดรออยู่นะจ๊ะ เขาให้เราไปก่อน เราก็จะ say thank you เขา thank you เออ ใช่อยู่
I never knew there was a co-op near here.
เหรอเธอไม่รู้เหรอ
No.
นี่แหละมันรถติดที่ฮาโลเกตบ่ชอบตรงนี้พี่น้องค่ะ รถติดเห็นบ่นี่แหละ มันเป็นตาซังหม่องนี่แหละ <laughs> นอกนั้นมันน่าอยู่อยู่สถานที่เขาเนี่ยแต่ว่ารถติดทั้งทางเข้าทางออกรถติดตลอดเลยจ้ะทางนั้นว่างทางนี้ก็ว่าง Come on, come on, come on เออให้ค่อยไปเนี่ย ให้ค่อยไปหน่อย ให้ค่อยไปหน่อย ไม่ได้ไปอีก
Okay.
เข้าโรงพยาบาลเราไม่ไปฝั่งโน้นจ้ะฝั่งโน้นก็คือเราลงที่เราจะจอดรถเนาะจ้ะแต่ไปตรงนี้คือเหมือนพวกที่ว่า drop off ก็คือมาส่งมารับอะนะจ๊ะพี่น้องค่ะนี่แหละพ่อเธอเมลี่อ๋ออยู่ไหนนี่
Should I ring him?
เออโทรหาเร็วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> หุ่นคนไข่ข่อยมาแล้ว <laughs> เมียขับรถเป็นพี่น้องก็ใส่เมียยังขัดเลยเลยใช่เมียเนาะไม่เข้าทาง Everything okay?
Yep.
เออ Good, good, good. You like this town ไหมคุณ
Not really.
<laughs> ไมเคิลบ่มักเลยค่ะเพราะบ่มักอยู่ แต่ว่าบ่มักตรงที่ traffic เนาะไมเคิล Don't like traffic. I like this town, but I don't like the traffic jam.
The land of traffic lights is this town.
อืมไมเคิลบอกว่าเป็นเมืองที่มีไฟแดงเยอะมาก แล้วก็คิวที่จะเข้าในเมือง แล้วคิวที่จะออกในเมืองพี่น้องนี่แหละทายให้เบิงที่ไม่พี่พวกเราดีไซน์เนาะไมเคิลไม่ได้อยู่ฮาโลเกตไมเคิล decide move <laughs> to Wetherby ก็คือไปอยู่วัตเตอร์บีเพราะว่ามันรถติดพี่น้อง ที่จริงน่ะเมืองมันสวย
My taxi driver,
<laughs> ไมเคิล
Mrs. White Knuckle Ride, been at Fairground.
What do you mean?